ของภาคพื้นปางปูหนูพานเป็นผู้คนเขียนแต้มเติมแสดงนะ บ่อนไหนมันบ่แกล้งตะเกียงซองให้แลเงาเอาผู้ฟังมาพบบ่อนที่เป็นลางฮ่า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 
เอาเว้าบาดนี้
นี่คือก่อนยักษ์
เว้าเปิดโตบัดเนี่ย
ข้าเองก็คือยักษ์ แต่ว่าจะเบิ่งคักมันคือลิง อาหารการกินคือเนื้อสัตว์ทุกชนิดสร้างมางัวควายและลูกซีนพร้อม
เจริญสุขสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้พ่อใหญ่โจ อยู่กับผู้ใดพี่น้องนี่เห็นบ่นี่พี่น้อง อันนี้คนคักๆเด้พี่น้องอันนี้คนเด้คนคนคน
เออ เออ
คนบ่แม่นยักษ์
เออ
อันนี้คืออดีตพระเอก สวนสนมนต์สวรรค์ครูบาอาจารย์สวัสดีคร
อืม สวัสัดีสวัสดี
บครูบาอาจารย์โอ้ย
เออ เออ
สัวสีน้ำหาตัวพ่อ
เออ
บ่แม่นสิหาได้ง่ายพี่น้อง
เออ
คันว่าสิเห็นเพิ่นนี่ต้องเอาน้ำให้จังค่อยสิออกมา
อืม เออปัดอยู่ในหู เออ
<laughs> อันนี้คือครูบาอาจารย์
อืม
ผู้สั่งผู้สอน
อืม
วิชาความรู้การร้องการล่ำศิลป์แสดง
อืม
ต่างๆให้กับนายโจศักดิ์อีกผู้หนึ่งถือเป็นครูบาอาจารย์อีกผู้หนึ่งยกไว้ใส่หัวไปใส่มาใส่กับคือพ่ออยู่บ่เศร้าเป็นครูบุญ
เออ เออ
ครูบารมีกับอ้อมอ้อย
แมนเป็นครูบาอ้อยอีก
ข้าวอ้อมอ้อย เป็นครูบาอ้อมอ้อยอีก
สมัยอ้อยน้อยๆญี่ปุ่น
คันผู้ใดจื้อใดเคยเบิ่งหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์กสิหูจักอาจารย์สนสนมนต์สวรรค์
เออ เออ
แตะก้อนนี่เป็นพระเอก
เป็นพระเอกผีน้อย
เป็นพระเอกผีน้อยในเรื่องกำพร้าผีน้อยพี่น้อง
เข้ามาเรื่องกำพร้าผีน้อย
ยังจื้อได้บ่อาจารย์
ก็จื้อได้แน่บ่จื้อได้แน่ก็เป็นหลายบางก่อนก่อนนั่นก่อนนี่ก็คือพ่อก็ล่ำไปคันบ่สั่นก็จื้อเอา
ครับผมพี่น้องแฟนหมอลำหนูพานนี่ถามหาหลายหลาย
อืม
ถามหาอาจารย์สนสนมนต์สวรรค์ถามหาพระเอกชัยยา
เออ
ถามหาพระเอกกระต่ายขาวถามหาพระเอกมนชัย
เออ อืม
พรทวี
เออ
หลายหลายคน
หลายๆคน
ที่เพิ่น ยุติการแสดงไว้เพราะว่ามันไปด้วยเหตุการณ์แล้วก็ด้วยอายุมันหลายขึ้น
เออ อายุหลายขึ้น
ก็เลยแพงเนี่ยคือยังอาจารย์สนสนมนต์สวรรค์พี่น้องคันอยู่ในวงการหมอลำหนูพานวิศิลป์ทุกคนในชาวคณะที่เอิ้นเราว่าเตียสน
อืม
คือเตียสนเป็นเขาเอิ้นว่าเป็น nickname เนาะเตียเนาะเป็น nickname nickname nickname
แม่น หาลังเทียเขาก็สมัยตะกี้การแสดงสมัยตั้งแต่อัดคลิปตลก
ปวด
สมัยตั้งแต่จุด357ตั้งแต่หลายอันหลายอันหลายอย่างแล้วตั้งแต่ GPS เขาออกมาอันเออ
EVS เครื่องดื่มจุด 357ยุคพุ่น
เออเออก็มี ยุคพุ่น
ยุคบ้านพักทำใจ
เนี่ยบ้านพักท่านใจ 348/9ซอยลือล่มขางหนองไผ่ลอมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นพุ่น
นี่ อันนี้ นี่ บู ยนี่ยังจี้เลย
บริษัทโอสถสภาเต็กแห่งอยู่จำกัดผู้ผลิตยาทำใจ
เออ
ลดไข้แก้ปวดปวดหัวปวดฟันปวดสีปวดพิสีประสาทกินซะด้วยยาทำใจสมัยแต่กี้
โบ้ย ว่าคลิปนี้บริษัทโอสถสภาสิว่าเขาสนับสนุนเฮาสิกันเตี้ย
เขาสนับสนุนแห่งดีหลายสมัยตั้งแต่กี้
เออ
สมัยตั้งแต่งัดตั้งแต่ลิโพวิตันดีบ็อก
เออโบ้
เลยนะ
ยนี่คือรุ่นบุกเบิกอีหลีพี่น้องนะ
อมโบตันอมทุกวันชิมข้อชิมใจแสงแจ่มใสทั้งผู้ไก่และผู้ไก่คิดอมเสียด้วยอมโบตันพวกเนาะ
พวกน่ะ โบ้ยชื่อใดของสุแนวชื่อใดของสุแนว
บาดในก่อนล่ำก่อนหยังก็เคยได้ว่ามาหลายอันหลายแนว
ครับผม เอาบัดนี้มื้อนี้เฮาสิให้พี่น้องฟังล่ำย้อนอดีตคือพ่อความเก่าความหลังตั้งแต่ล่ำเป็นพระเอกกำพร้าผีน้อย
แมน
ล่ำเรื่องกำพร้าผีน้อยอาจารย์สวนสนหรือว่าเตี้ยสวนเฮานี่พี่น้องเป็นพระเอกเด้ บ่แม่นธรรมดาเด้นี่เป็นพระเอกเด้เนี่ยพระเอกเป็นพระเอก
เอา เป็นพระเอกบอก แต่ว่าเลี้ยงมันก็ว่าผีหน่อยอยู่เนาะ
พระเอกเอาผีน้อยเป็นพระเอกเด้เป็น
เออเอา
ผีน้อยนี่เป็นผู้ซอยพระเอกเนาะ
เอกก็เอกเขาล่ะเออ
เอาก่อนเปิดฉากผีน้อยก่อน จากหนึ่งก่อน
ตะวันตกดินแล้วกลางคืนยามผีเที่ยว ในไผ่นาปอดเปียวมืดฉลัวชุ่มเล่าเดือนขึ้นคำมา เคยเที่ยวหาปองนี้ยามเก่าพ่อป่านหยังจกกินป่าในไส้บอนที่เคยหวังไว้ ก้าวขาไปเลยติดบ่วงสักขยงเต้นบักใหญ่ เสียกแนวใดคือจังเส้นน้อยๆสั่งมามั่นทุกบ่ตีง ดึงเท่าใดแห้งแน่นผูกมัดแขนขาสร้างมาเป็นตาเงืดพองสาดขยงห้องโอ้ยซอยแหน่
อันนี้คือเป็นตอนที่ว่า
ก่อนที่ว่าติดบ่วง
ผีน้อย ออกมาหากิน
ติดบ่วงแอน
ก็เลยมาติดบ่วงเท้ากำพร้า
กำพร้า ใส่บ่วงไว้
บ่วงนั่นคือหยังที่เอามาใส่มันคือมันแท้
บ่วงสมัยแต่กี้คือกำพร้านี่คือเขาไล่ออกจากบ้าน
ครับ
ก็เลยไปอยู่ป่าอยู่ดง
อืม
ก็เลยไปเฮ็ดหยังล่ะใส่ฟอกใส่ไว้บ้านนี่มีแต่แนวมาลักกินเฮ็ดจังได้ซั่นว่ามื้อนั้นกลับขึ้นมาบ้านก็เลย
อืม
หุงข้าวหุงน้ำ
อืม
ข้าวน้ำซ้ำปลาเนี่ยคือข้าวที่บ่ดีบ่หยังล่ะคือคล้ายๆกับว่า ม้วนขี้ทำลายค่ายกระเทอะลงเขาแล้วก็ผู้ไทยบ้านไทย้เมี่ยงเขาสร้างน้ำนากำพร้า
โอ อืม
ขอเดียวเข้าไปหุงเทวดิเทวดาผีป่าผีดง
อืม
มันก็เลยถือกินหอมเทวดาเอาเข้าให้นี่เพราะเลยเฮ็ดให้เขาหอม
โอ
หอมพ่อ้แต่หนึ่งเขาขึ้นมันหอมขึ้น
ครับ
ผีป่านี่อายุหลายปีนี่
เออ
ก็เลยหอมก็เลยอยากกินก็เลยมาขอกำพร้า
โอ้ที่เพิ่นว่าผียางามนั่นติเออ
มาขอเขากินเพิ่นก็บ่อยากให้แล้วเขามันหน่อยๆเนาะ
เขามันน้อยเออ
โอ้ยเขามันหน่อยจนใจผู้สีแบงแล้วว่าซั่นท่านเจ้าอยากกินอีหลีก็หาแนวมาแลกมาเปลี่ยน
นั่น เออเว้ากับผีอ่ะ
บอกกับผีนั่นผีก็เลยว่าข่อยบ่มีหยังดีแล้วก็มีแต่ของดีในสิ่นข่อยนี่ล่ะว่าซั่น
หือไม่หยังระบาดเขานี่
แม่หยังล่ะของดีว่าซั่น เส้นดำ
เส้นดำ
เออ
เส้นดำคือเส้น
เส้นหมอยว่าซั่นว่าว้ายหมอยจะได้มันสิดีโพดดีเกินเถอะ
เออเออ
บ่มันหมอยธรรมดาเด้อล่ะเพิ่นว่า
เออ
หมอยมาตั้งแต่หลายร้อยปีแล้วมันเกิดอยู่นี่ว่าซั่น ย่ามันงามเล่าหิวหลายแล้วก็เลย คุ้มดึงดึงมาก็เลยเอาให้
ก็เลยเอาให้
ให้เอาไปเฮ็ดหยังไรละยายว่าซั่นว่า เฮ็ดเป็นบ่วงห่างหยังก็ถือข้างหยังก็ติดติดแล้วบ่มีออก จนว่าได้แก้ปล่อยพุ่นแล้วจังออกได้ว่าซั่น
จังออกได้
เออโอ้ยกำพร้าก็เลยว่าแม่นบ่ว่าซั่น
เออก็เลยเอาไปห่าง
ก็เลยว่าใส่ไว้มีแต่แนวมาลักกินหลายก็ห่างบ่วงไว้นี่ซะเลยว่าซั่นล่ะ
ผีน้อยตัวนี้ก็เลยมาติด
ผีน้อยก็เลยมาติดก่อนหมู่ก็เลย ยอมรับเป็น
ก็เลยยอมรับ
เออเป็นทาสใช้กำพร้านั่นล่ะ อยู่ต่อไปต่อมาก็เลยมีสัตว์สาวาสิ่งติดไปหลายๆอันหลายๆอัน ฮอดสร้าง
มาติดอ่ะ
เออมาติด
ในเรื่องของมันเอ้าบาดนี้คือเรื่องเล่าเฮายุติไว้ซ้ำนี่เฮาเอาความล่ำอันบางหันคือก่อนผีน้อยมาติดบ่วง
เออในเรื่อง แม่น
มีอีกบ่ก่อนผีน้อยบาดนี้ฉากต่อไปฉากต่อไป
นี่แหละฉากต่อไปเนี่ยก็คือฉากอัน คือ บัดนี้
จำได้บ่
มันก็มีมันก็สิไล่แต่ต้นจนกว่าว่าฮอดหมองไปหมองมานี่ จนว่าไล่ไปฮอดหมองจบสุดท้ายมันก็มีคือ ตะวันตกนี่แล้วก็ล่ำไปแล้วมันบ่ล่ะ
ครับ
เออบัดนี้ซาตาตกต่ำนี่ก็มีแบบว่าสร้างมาติดนี่ มันคิดว่าชั้นได้ดอก
สร้าง สร้างมาติดที่ว่าสร้างมาติดเราสิถอดง่า
เออนี่
เรานั่งพันง่าอยู่ในง่าสร้างแต่ออกมาเป็นเมียของท้าวกำพร้า
เออสร้างนี่คือเป็นแบบว่าของพระอินทร์พระพรหมเพิ่นพุ่นละเออสร้างสรรค์คือว่าเป็นคู่วาสนาของท้าวกำพร้านี่คือนางพันง่า
นี่คือเรื่องล่ำกำพร้าผีน้อยที่สร้างชื่ออีกหนึ่งเรื่องให้กับหมอลำคณะหนูพานวิเศษศิลป์ของคุณพ่อหนูพาน โดยมีอาจารย์สวนสนมนต์สวรรค์พี่น้องรับบทเป็นพระเอกในบทของท้าวผีน้อย
ท้าวผีน้อย
เป็นท้าวผีน้อยเป็นผู้ซอยของพระเอกคือท้าวกำพร้าเป็นคู่บุญคู่บารมีกันอุ้ยบัดนี้อีกเรื่องหนึ่งที่สร้างชื่อบ่แพ้กัน นั่นก็คือเรื่องท้าวขัตติยวงศ์
ท้าวขัตติยวงศ์
แสดงเป็นพระเอกคือกันนั่นบ่เรื่องนี้
โอ้ย เป็นพระเอกบ่ได้ล่ะแต่ว่าหั้นเป็นยักษ์
เรื่องนี้บ่ได้เป็นพระเอก
แทนผู้เพิ่นตายผู้เพิ่นใหญ่ๆหุ่น
แต่ว่าเป็นยักษ์
เออเลยว่าให้เป็นยักษ์เป็นได้จังได๋สิคือยักษ์
ยักษ์ผู้เก่าคือเพิ่นอ้วนรูปร่างเพิ่นให้
แม่น
บานที่นี่เพิ่นเสียชีวิตไป
เพิ่นเสียชีวิต
ก็เลยหาตัวแทนบ่ได้คุณพ่อหนูพัน
แต่เพิ่นบ่ทันตายเพิ่นก็บอกให้ไปลำแทน
โอ้ตอนเพิ่น
ป่วย
ป่วยอยู่
เออก็เลยไปลำแทนเป็นยักษ์ให้แน่ว่าซั่นว่าแม่ง
ยักษ์จะได้มาสิผู้น้อยแท้
ยักษ์ที่คือผู้น้อยแต่เอากับกุมารยักษ์กันล่ะก็เลยเป็นคือว่าเป็นกุมารยักษ์
เออคุณพ่อหนูพันก็เลยมอบบทบาท
แม่น
กุมารยักษ์ให้เลยเอาจักน้อยจื้อได้บ่จื้อได้บ่ก่อนยักษ์เปิดตัว
เปิดตัวมันตะกี้ได้ยินฟ้าฮ้องส่งพุ่นล่ะ
เปิดตัวยักษ์ ว่าไป
เสียงส่งสีไก่ไก่เมืองไทยดินแหลมทองส่องเงาดอกคือแก้ว
โอ้ยก่อนยักษ์นะพี่น้อง
แนวหลายคนลำเรื่องปนกันเอื้อนลำหมู่ ของภาคพื้นปางปูหนูพานเป็นผู้ค้น เขียนแต้มตื่มแสดงนะ บ่อนใดมันบ่แก้งตะเกียงส่องให้แลเงาเอาผู้ฟังมาพบ บ่อนที่เป็นลาง ฮ่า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 
เอาเว้า
คือก่อนยักษ์
เว้าเปิดตัวบัดเนี่ย
ข้าเองก็คือยักษ์ แต่ว่าอย่าเบิ่งคักมันคือลิง อาหารการกินคือเนื้อสัตว์ทุกชนิด ช้างม้างัวควายและลูกซี้นพร้อม กินหมดทุกอย่างว่าแต่เป็นอาหาร
เออ
อันนี้คือการเล่นสมัยตั้งแต่กี้
โอ้ อันนี้คือก่อนเปิดตัวยักษ์
แม่น
บาดนี้เอาตอนไปพ้อพระท้าวขัตติยวงศ์ สิไปกินท้าวขัตติยวงศ์
ห่วย
จื่อได้บ่
มันคันจะคือพ้อแล้ว
อุ้ย นี่คือตัวอย่างบางตอนพี่น้อง อันนี้คือก่อนเปิดตัวเอกลักษณ์ของเพิ่นเนี่ย คำเว้าที่เพิ่นว่าแปลงออกมาจากครูบาอาจารย์ผู้ก่อน ผู้เพิ่นแสดงไว้ก่อน
แม่น
เพราะว่าผู้นั้นเพิ่นผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
เพิ่นผู้ใหญ่
อันนี้ก็เลยเป็น
เพิ่นคือยักษ์หุ่นผู้ใหญ่ หุ่นคือยักษ์ หุ่นผู้ใหญ่ อันนี้มาเป็นยักษ์หลอด
ยักษ์ เขาเอิ้นกุมารยักษ์เลย
ยักษ์
คล้ายๆกับว่ากุมภัณฑ์เอาตนลี้
เออ เออ
แลดู
นี่ละ ว่าสิว่าให้ว่า
พกจอบลี้ คอยถ่าหมู่คน
เอาไหม เริ่มไหม เอาก่อนนี่ เริ่มไหม นี่สิจื่อบ่ได้
มันสิจื่อบ่ได้
เอาตอนที่ไปจอบกินพระเอก กุมภัณฑ์เอาตนลี้
โอ้ย บ่แม่นกุมภัณฑ์เอาตนลี้เด้ จอบกินพระเอกนั่น
แม่น ก่อนนี้บ่แม่นติ
บ่ ก่อนไปบอกไทบ้านเด้นี่
ติ เอาว่าไป
เออ จอบกินไทเมืองไทบ้านต้น
เออ นั่น เอา
กุมภัณฑ์เอาตนลี้ แลดูพกจอบพกจอบลี้
เออ เอา
คอยถ่าหมู่คน
นี่
บ่ทันดนเขากำลังไล่ไล่ กายตลาดโฮงหลวง พอดีเลยมาถึงท่าสนามเมืองบา
โอ้ย
คนก็มาเล่นหลายๆ ในสนามนั่น ตีไก่แน่นั่นแก่จ้ะ ก็เลยกินคน คนผู้สุดท้ายนี่เลยกินบ่ทัน มันไปเหี่ยว ก็เลยไปพ้อ ก็เลยอิ่มแล้ว ก็เลยว่า เออ สั่งไว้ว่าอีก 7 วันข้าสิมากินอีก นั่นล่ะ
โอ้
ก็เลยมากินอีก ก็เลยมาพ้อ
คันในเรื่องแสดงนี่แม่นนายกวย แม่นนายกวย คือคุณพ่อหนูพานรับบทเป็นนายกวย ไปเหี่ยวแม่นบ่
เออ ก็หนีไปเหี่ยว ฮะ
เออ
เออ ก็นั่นล่ะ เพิ่นหนีไปเหี่ยว แล้วกินบ่ทัน
ผมจื่อได้เด้อ ผมจื่อได้อยู่ ขอบคุณเด้อ บุญคุณเหี่ยวเพิ่นว่าที่ซอยเหลือผู้ข้าไว้
เออ
จื่อได้ จื่อได้ เอาพี่น้อง นี่คือตัวอย่างในการ
การ
มาพ้อครูบาอาจารย์ คือเรื่องลำสมัยตะกี้มันลำเป็นเรื่องเป็นราว ลำเป็นกาบเป็นกลอน กลอนลำในเรื่องผูกพันกับคำเว้า คำผญา
หลายอยู่ กลอนลำอยู่ในนี่มันเต็มละเอิกเบิดเลย ว่าแต่คิดพ้อ
แต่ว่าคิดบ่พ้อนะตอนนี้ เดี๋ยว
มันคิดพ้อเดี๋ยวจะได้ผู้หนึ่งเขียว ผู้หนึ่งเขียวหัวออกจากคอกด้วย
เดี๋ยวมื้อรุ่น พ่อใหญ่โจสินำไปหาอยู่พุ้นละ ในที่พักเพิ่นพุ้นละ ในอาสมของเพิ่น
แม่น
เดี๋ยวเฮาค่อยไป ตั้งกล้องไล่สดให้พี่น้องได้เบิ่งให้ได้หายคิดฮอดเลย ลำพระเอกก็ได้พี่น้อง
ว่าอย่ามักก็ละก่อนพระเอกยังมักหลายได้ก่อนพระเอก
ลำ เอา จังน้อยจังน้อย
เอาก่อนไหนล่ะบาด
เอาก่อนพระเอกเปิดตัวที่มั่นใจที่สุด
โอ้ยบ่เรื่องก่อนพระเอกอันนั้นมันก็ก่อนผู้นึงอันนี้ก็ก่อนผู้
ทีละขาวสิฮึ เอาก่อนเจ้าของ
ข้าเจ้าว่าศิลาขาวสาดแจ้งไผกระแบงมโนน้ำอันนี้ก่อนของเพิ่น
อันนี้ก่อนเพื่อนเนาะ เอาก่อนของเจ้าของก่อนของเตี้ยเอง
ก่อนเจ้าของนี่มันก็เป็นก่อนที่ว่า มันมีหลายบทหลายบาทเรื่องก็แต่ก่อนพระเอกมันหลายก่อนตัว
ก่อนที่
เราก่อนไผเลย
เตี้ยเป็นคู่ล่ำขึ้นมาเองนี่แหละหรือว่าอีพอนุพันธ์แต่งให้นี่แหละ
อันนี้บ่มีผู้ใดแจ้งให้อันนี้คือพ่อเขาล่ำก็ล่ำไป
อันนี้แต่งเอาเอง บุ้ย พี่น้องนี่ ปรมาจารย์
คือพ่อมองที่ว่าจะสมัยตั้งแต่น้ำท่วมก็คือเอาก่อนน้ำท่วมสมัยจะเปิดตัวสมัยแต่ช่วง หนังสือพิมพ์ผาดข่าวนา น้ำป่าขนองไหล ประชาชนผู้เสียใจอุทกภัยเข้ามาตอง หัวใจมองได้นอนกลุ่มมรสุมได้พัดผ่าน พายุไหลผ่านบ้านฝนท่วมให้นา เกษตรกรดอกแม่ป้าผู้ไร้ค่าบ่มีหยังสะพานพังเป็นวังหนองบ่อคลองเป็นวังน้ำพืชเขียวงามเลยล่มดินถมล่มปัน เมืองอีสานว่านั้นทางพุ่นกะข่าวลือพวกซุ่มสายใจซื้อประแทงกันราคาสูงสงสารเด้สงสารลุงผู้ยันคอนที่นอนบ่มีซ้ำสนผู้ล่ำจะไปช่วยแต่กุศลมันสวย เงินใส่กับแปนเป่าโอ้โห หลายหลายเด้หลายหลายคนไขกะเว้าจ่าต้านว่าบ่ดีจนเป็นคนจังสี่หาอยู่หากินตามไผมันต่างคนไปเรื่อย
อย่าเข้าไป
โอ้ย
ล่ำพระเอกแล้วก็ล่ำนางเอกตัวเนาะ
เอา
เอาก่อนนางเอก
โอ้ยบ่ละ
มีพระเอกก็ต้องมีนางเอก
มัน
อย่าเข้าไป
อยู่กับโจนี่เบื่อบ้า
มาลาเดี๋ยวลาพี่ลาน้องกันมาลาพี่ลาน้องกันเอาพี่น้องขอบคุณหลายที่รับการรับชมอันนี้คืออาจารย์สวนสนมนต์สวรรค์พี่น้องครูบาอาจารย์ของ
ขอบคุณหลายๆเด้อ ครับ
พระยายโจศักดิ์อีกหนึ่งคนนะครับพี่น้องของอดีตพระเอกหมอลำหนูพันธ์เสียศิลป์พี่น้องที่มาคิดถึงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจอาจารย์สวนสนมนต์สวรรค์นะพี่น้องเด้อเดี๋ยวมีโอกาส ลูกสิไปหาเด้อ
จังสิพ่อกันอยู่บนละอาสมในป่าได้ดง
จังสิบอกกันเมื่อนี้ขอบคุณ หลายๆเดินทางด้วยความปลอดภัยอาจารย์ครูบา
โอ้ยแต่ไม่มีจักตักมันก็ยังสิอยู่ได้เนี่ย
เอาขอบคุณพี่ขอบคุณน้องทุกการรับชมครับมื้อนี้คลิปนี้ลงไว้ซ้ำนี้เป็นบุญหลายๆที่อาจารย์เพิ่นพันมาทางนี้พอดี ก็เลย จับเข้ามาเลยเราก็เลยสิคิดพ่อก่อนล่ำบ่ได้ดีปานใด เพราะว่าบ่ได้เตรียมตัวเด้อพี่น้องนี่คือเป็นการเพิ่นว่าจับจูดเลยบังไฟหน่อยบังไฟหน่อยบังไฟหน่อยจับจูดพี่น้องเอาลาพี่ลาน้องลงคลิปนี้ซ้ำนี้ครับผมเจริญสุขสวัสดีครับ